อย่างงานในวันนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับสนามที่เราจะใช้ในการ
มีผู้นำที่เป็นคนดีโดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัดชุมพรท่านนี้เรียกได้ว่าเป็นคนดีแบบร้อยจ๋า
ค่ะ ค่ะ ค่ะและในช่วง สวยงามและพร้อมเพรียงมากๆนะคะสำหรับวง
นะครับ แล้วก็น้องๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามาถึงก็จะเดินพาเหรดเลยนะต้องผ่านการฝึกซ้อม
ค่ะ ที่ถัดจากวงดุริยางค์เข้ามาสู่สนามนะคะเป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนำโดยท่านนายกนพพรดุสิตนายก
พร้อมด้วยผู้บริหารขององค์การ ส่วนจังหวัดชุมพรครับ เดินผ่านไปกันแล้วนะแต่ก็ทักทายกันเล็กน้อยก่อนนะครับหลังจากนั้น
ค่ะ ค่ะและ นายอบจด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ด้วยความเป็นกันเองและก็คิดว่า ที่หนังออกพิทักษ์เลยนะวันนี้นะ
โอ้โห มาเพื่องานนี้เลยนะคะทุกท่านก็จะมาร่วมกันยืนต้อนรับค่ะ
และก็ยังมีพี่ยุทธนะรู้สึกว่าจะเมื่อกี้เห็นหน้าอยู่เป็นสจอำเภอแหลมพี่ยุทธ ก็มาด้วยกันมากันทุกคนนะ ท่าน พี่อะไรนะพี่หมาใช่ไหม
ค่ะ
พร้อมเพรียงกันมากงานปีนี้เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะและวงดุริยางค์วงต่อไปนะคะเป็นวงดุริยางค์
ตามมาด้วยป้ายนักกีฬาของ อำเภอเมืองชุมพรนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ เจ้าแรกคือเทศบาลตำบลหาดทรายรีครับ
ค่ะ ค่ะเมืองชุมพรนะคะนำมาด้วยเทศบาลตำบลหาดทรายรีค่ะ
ตำบลหาดทรายรีก็มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
เมืองชุมพรคุณจินตนาตั้งธรรมมงคลรองประธานสภาวัฒนธรรมเทศบาลเมือง
ส่วนตำบลคุณเอื้องฟ้านวลดีประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคุณเจนจรัสทินกรครับ และก็ติดตามมาด้วยลำพิมพ์ปะปานเฉลิมครับ ขอเรียนเชิญครับได้มาร่วมกันยืนต้อนรับนะครับแล้วก็มีว่าเทศบาลตำบลขุนกระทิงในฐานะตอนนี้มาดูเทศบาลตำบลท่ายางก่อนครับ
ค่ะเทศบาลตำบลท่ายางค่ะนำขบวนโดยท่านปลัดเทศบาลตำบลท่ายาง
เข้าสู่ ในสนามตำบลต่อไปครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะตามมาด้วยเทศบาลตำบล
ชาวบ้านที่ดีต้องมีแบบพี่น้องชาวตำบลขุนกระทิงครับขอบคุณมากๆครับมากันในชุดสีเขียวสวยสด
ค่ะ ประธานสภาเทศบาลคุณพรชัยวิสาโรจน์ค่ะ เทศบาลตำบลวังใหม่ค่ะ
วังใหม่ ครับวังใหม่นะครับมาด้วยสาวสวยที่ถือป้ายมาน่ารักมาก
ใช่แล้วล่ะเทศบาลตำบลวังใหม่ของเรานะคะ
และก็ติดตามมาด้วยองค์การบริหารส่วนตำบล
ขบวนโดยท่านนายกเทศมนตรีคุณสุรพงษ์ประสานวุฒิและรองนายกเทศมนตรีคุณธนรัตน์โองชิตค่ะ
ด้วยความสวยงามครับนายกเทศมนตรีคุณปรีชาสมบัตินาและประธานสภาเทศบาลคุณยศพลพรหมทัศน์ครับขอบคุณตำบลทุ่งคาครับ
สวยจริง ค่ะนำทีมโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะคุณเกียรติศักดิ์บัวสุวรรณและคุณวิ
ยกอบตและท่านรองนายกอบตคุณชัชวาลฉิมสะอาดครับขอบคุณมากๆเลยครับผู้ถือป้ายก็ต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดียิ่งท่านสจหมายก็ออกไปต้อนรับด้วยตัวท่านเองพี่น้องได้แต่งมาอย่างพร้อมเพรียงและก็ตามมาติดๆครับจากตำบลบ้านนาครับนายกอบตหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับอบตบ้านนามีธงประจำอบตคือน้ำเงินขาวนะทุกท่านก็น่ารักมากครับสวัสดีครับท่าแซะโอ้มีสาวสวยนะชาวท่าแซะฟ้าขาวและก็
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ น่ารักมากๆโอ้โห ค่ะ
อบตแรกคืออบตรับร่อครับอบตรับร่อเดี๋ยวนะขอนิดนึงครับอบตรับร่อนั้นโดยการนำของท่าน
ทีมโดยท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามค่ะคุณอนันต์ธนนาชีและคุณธวัชชัยเนตรคงคำรองนายก
ไกลทีเดียวแล้วก็ไม่แพ้ใครคือเทศบาลตำบลเนินสันติอยู่ริมถนนสายเพชรเกษมครับนำโดยนายกโอ้โหที่อยู่ไกลมากเลย
ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญนะคะนำทีมโดยประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะนายสนั่นรุ่งศักดิ์และผู้ริงนะคะนำทีมโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคุณอำนาจอินทนาและประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคุณ
ปรบมือให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนี้อีกสักครั้งดังๆเลยครับสีสวยนะครับสีน้ำเงิน
ค่ะ คนสองพี่น้องค่ะนำทีมโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะคุณปรีชามีสุวรรณ
แต่น่ารักมากๆทุกท่านก็รูปร่างดีสมกับการเป็นนักกีฬาเลยนะคุณ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและตามมาติดๆค่ะ
น่ารักมากทีเดียวเลยนะครับธงประจำตำบลก็สีส้มแล้วก็สีเสื้อก็
ค่ะ อ่า
สีเขียวมากถึงจะไกลยังไงก็สู้ใช่ไหมครับสู้แน่นอนครับสลุยครับ
สู้ค่ะ
เราต้องปรบมือเป็นพิเศษให้กับอบตสลุยกลับไปเยอะๆนะ
ใช่แล้วค่ะและอีกหนึ่งตำบลจากอำเภอท่าแซะค่ะต้อนรับ
กับส้มอ่อนนะน่ารักมากเลยครับท่านนายกก็เดินทางมาถึงข้างในนะครับก็จะ
ค่ะ ค่ะ
นำทีมของ ที่ไหนบ้างครับครูจ๋า
อำเภอ อำเภอปะทิวและอำเภอสวีค่ะพี่ต้อมค่ะ สวีค่ะ นำทีมโดยท่านนายกเทศมนตรีค่ะคุณกฤษดาโลพิษค่ะ
โอ้ และก็เทศบาลตำบลสะพี
ค่ะและตามติดมาด้วยเทศบาลตำบลปะทิวค่ะวันนี้นำขบวนโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลปะทิวนะคะคุณมนชัยคงเพชรและคุณณัฐพลชัยนันรัตน์
พี่น้องอบตสีฟ้าน่ารักมากเลยนะน่ารักมากๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ติดตามมาด้วย ผมนีรัตน์นะขอบคุณมากๆเลยครับทั้งสองท่านครับเชิญด้านบนเลยครับมาสีสวยเลยนะสีเขียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่ากำลังพัฒนาเป็นอย่างยิ่งด้วยฝีมือของท่านนายกเทศมนตรีชลิต
ค่ะ
ทุมเกษม
ตำบลต่อไปค่ะต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชัย
มาถึงตำบลต่อไปครับ
ค่ะ
มาถึงในส่วนของอบตสตรีนะเมื่อกี้เทศบาลเลยครับอบตอบตสตรีเนี่ยยังน่ารักเสมอเลยนะ
ค่ะ ค่ะ น่ารักค่ะ
บ้าน บ้านย่าผมก็อยู่นายกครับ
ค่ะตำบลมาบอมฤตนะคะ
ก็ ตำบลมาบรินะครับธงสีแดงมาใจต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับอำเภอต่อไปนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับอำเภอโอ้โหเป็นพิเศษเลย
เองเลยนะ และก็ประธานสภาอบตนาศักดิ์ครับคุณจินตนาเอาชัยนะแต่วันนี้ผู้หญิงทั้งคู่นะที่นาศักดิ์
ค่ะนำทีมโดยท่านนายกเทศมนตรีคุณจุฑารัตน์ชูลิตรัตน์และท่านประธานสภา
กินรีสีแดงด้วยนะแปลกตาดีเหมือนกันติดตามมาด้วยครับชาวนะปัญจและท่านประธานสภาอบตครับคุณสมชายปทุมจินดาครับและก็กำลังเดินผ่านเข้ามาหน้าประธานในพิธีครับอบตคนครับนายกและด้วยนะครับและก็ทุกท่านด้วยครับเรียกได้ว่าพร้อมใจกันและก็ต่อมาด้วยอบตเขาค่ายนะครับอันนี้เป็นพื้นที่โบราณโบราณมีประวัติมายาวนานและก็สวยสดใสนะและก็ต่อมาด้วยตำบลที่ใครๆรู้ก็รู้จักนะมีครับนายกอบตพิสัยใต้และคุณสายันพรหมน้อยครับรองนายกอบตครับกันนะตอนนี้เดินทางมาอย่างพร้อมเพรียงได้ยินเสียงมาอีกวงหนึ่งแล้วครับ
น่ารักนะ ค่ะ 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 ใช่แล้วโด่งดัง ค่ะ มาอีกแล้วค่ะสำหรับวงดุริยางค์นะคะในลำดับต่อไปค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับวงดุริยางค์จากโรงเรียนปากน้ำชุมพรวิทยาค่ะ
วงนี้ก็เรียกว่าได้รับรางวัลมาหลายน่ารักมากเลยครับคุณจ๋าดูสิ
โอ้โหต้องยอมจริงๆวันนี้น่ารักมากนะคะ
ดีนะและก็รองนายกอบตครับคุณสันติจำเริญสุขครับท่านสันติก็มาด้วยนะ
ค่ะ
กำลังยืนคุยอยู่ครับพี่น้องชาว
สิบเจ็ดค่ะสำหรับเทศบาลตำบลท่ามะพลาค่ะ
อันนี้ก็สจจ้งไปแล้ว
เทศมนตรีคุณปรียาพรมุกสุขค่ะ
คุณสาครเรามาดูต่อไปครับ
ค่ะ
มาจากตำบลวังตะกอ โอ้โหวังตะกอเนี่ยเห็นคนถือป้ายเรียนมากมายเลยนะ
โอ้โห
แล้วก็ตามมาติดๆครับ
ต้องไปฝากตัว ค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลบางมะพร้าวค่ะ
วันนี้อาจจะน้ำหนักมากนิดนึงแต่ก็ยังสวยอยู่นะ
โอ๊ย มากแต่ยังสวยนะคะ
ยังสวยอยู่นะและใจเสียงพี่สาธิตสิมาถึงอบตหาดยายครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะอบตหาดใหญ่นำ
ซ้อมกีฬาวันนี้ครับที่อบตหาดยายน่ารักมากเลยนะมาสีเขียวทีเดียวและมาอีกอำเภอหนึ่งครับครูจ๋า
ค่ะ อำเภอละแมค่ะ
มีคำขวัญว่าที่นำมาก็คือท่านรองนายกอบตสวนแตงนะครับคุณสมเจตทองนาแคและ
ค่ะสำหรับอบตทุ่งหลวงนะคะโอ้โหวันนี้ป้ายสวยมากๆ
ท่านนายกนำทีมมาเองเลยนะขอบคุณมากๆครับท่านนายกครับที่ได้นำทีมพี่น้องจากอบตทุ่งหลวงมาใส่เสื้อตามมาติดๆครับอบตพัดโทครับ
นะคะ ค่ะอบตท่าโตนะคะนำทีมโดยท่านนายกอบตค่ะคุณปราโมทแก่นกูล
จากเทศบาลตำบลพัดโทครับ
ค่ะนำทีมโดยท่านรองนายกเทศมนตรีคุณเฉลิมพลทองคง
ปังหวาน
ค่ะอบตปังหวานนะคะวันนี้นำ
นายกรูปหล่อที่สุดนะในปังหวานเลยนะที่สุดครับเราก็แซวกันสนุกสนานนะเพราะว่าเป็นคนคนน่ารักมากแล้วก็ตามมาติดๆเลยนะ
รูปหล่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาจากตำบลพระพลับครับลุงน้องชาวพระครับอ่าก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับติดติดกันมาจากอำเภอทุ่งตะโกครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับคำขวัญประจำอำเภอค่ะคุณสำริดรุ่งชั่วและประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคุณสุพัฒน์พุ่มพุนพินค่ะครบแล้วทั้งแปดอำเภอนะคะโอ้โห
อ้าวพี่ ยังไม่ทันเหนื่อยเลยนะหมดนะแต่ว่านี่คือความพร้อมเราได้เดินทางเข้าสู่สนามกีฬาเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะและนี่คือความพร้อมเพรียงนะคะความเข้มแข็งของ
ไม่ไม่ไม่น้องหญิงชายเดินชิวชิวอำเภอปะทิวที่อ่าวทุ่งซานเกาะทะลุสุขจันทร์ไปกับใครอุ่นใจเสมอเช็คอินหาดทุ่งวัวแลงประทับใจที่ได้มาเจอเที่ยวต่อสามอำเภอนำเสนอของดีชุมพร กล้วยเล็บมือนาง กราบพระพระเที่ยวมาไซสวยงามตระหง่านไม้ที่เมืองชุมพร ต้นไม้ต้นไม้น้องใจมิตรภาพเหนือชัยชนะอบจครับที่เมืองชุมพร ไปน้องหญิงชายไปเชียร์กีฬา นุกหนักหนา กีฬาสมานฉันท์ประตูเมืองใต้อบจร่วมใจสร้างสัมพันธ์เชียร์ให้มัน
ให้ท่านได้เดินเข้าสู่สนาม
ค่ะ
อย่างเป็นระเบียบ
ค่ะ
และวันนี้เราจะได้เห็นความพร้อมเพรียงของท่านสอบจ ทุกท่านครับที่ได้เดินทางมาร่วมในงานสำคัญนั้นนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วครับในลำดับแรกที่เรา ขอเชิญทุกท่านยืนนิ่งอยู่กับที่สักแป๊บนะครับเคารพ ธงกีฬาและธงอบจณ บัดนี้ครับ
สองเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนเห็นคุณค่าของการเล่นกีฬา สามเพื่อส่งเสริมและสร้างความสามัคคีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
ครับก็จะมีท่านผู้กำกับสภ.เมืองนะครับแล้วก็ท่านประธานหอการค้าแล้วก็ผู้แทนส่วนราชการต่างๆเก้าแห่งของจังหวัดชุมพรพี่น้องประชาชน ทั้งแปดอำเภอที่มานะครับแล้วก็ท่านอดีตรายงานนะครับก็เชิญชวนหลายภาคส่วนนะครับมาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากจังหวัดชุมพรนะครับถ้าทุกๆท่านเห็นความสำคัญนะครับแล้วใช้เกาบางแล้วก็หมดไปจากจังหวัดชุมพรได้นะครับในสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตั้งไว้นะครับว่ามิตรภาพเหนือชัยชนะนะครับเป็นสิ่งสำคัญท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆแห่งนะครับตอนนี้เราต้องร่วมกันฟันฝ่า วิกฤตการณ์
สิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
เอาละค่ะ
เราจะได้
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ และนี่คืออบจคัพสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
และบัดนี้ กระถางคบเพลิงที่อยู่ตรงข้ามฝั่งอัฒจันทร์ ได้จุดขึ้นเป็นที่ ขอเสียงปรบมือดังๆจากพวกเราทุกท่านครับ
และนี่คือความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด ชุมพรค่ะ ค่ะ